สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของช่องทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการถัก สายเชือกอเนกประสงค์ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น เล็กๆแบบนี้นะคะเวลาถักค่ะ สามารถที่จะนำไปใช้งานเกี่ยวกับเป็นสาย ผูกรองเท้าผ้าใบได้นะคะหรือว่าสายหูรูด ปากกระเป๋าต่างๆได้เลยค่ะ งานที่ได้ออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็มี ไหมพรมนะคะหรือเชือกตาม แต่เพื่อนๆต้องการใช้นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะใช้เป็นเชือกเอ็นนิ่มนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์เราคือต้องการทำเป็น สายผูกรองเท้าค่ะ แล้วก็จะมีเข็มนะคะโครเชต์นะคะของทิวลิปเบอร์1นะคะหรือ 1.6 mm นะคะ กรรไกรค่ะ สายวัดนะคะแล้วก็ไฟแช็กค่ะไฟแช็กนี้นะคะจะเอามาใช้ในการลนปลายนะคะเพื่อที่จะได้ความแข็งนะคะของตัว สายเชือกอเนกประสงค์ของเรานะคะ อันนี้เส้นนี้จะเป็นสายผูกรองเท้าค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไฟแช็กลนนะคะก็จะ ปริมาณ ยาวสักประมาณ1เซนนะคะ1เซนครึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ได้ความแข็งนะคะในการร้อยเชือกรองเท้านะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนที่ใช้ ในงานอื่นนะคะอย่างเช่นหูรูดกระเป๋านะคะก็ลนแค่ปลายก็พอนะคะ แล้วไฟแช็กนี้นะคะจะใช้ได้สำหรับไหมบางประเภทเท่านั้นนะคะ ที่เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะสามารถใช้ได้นะคะส่วนไหมหรือเชือกที่เป็นฝ้าย จะไม่สามารถใช้ไฟแช็กลนได้นะคะ ค่ะหากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะ สำหรับสายเชือกผูกรองเท้าเส้นนี้นะคะเราจะต้องเตรียมไหมนะคะ ให้ได้ความยาวนะคะ ของเส้นไหมค่ะ วัดให้ได้300เซนติเมตรนะคะ หน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะคะเราต้องดึง เตรียมไหมด้านหนึ่งนะคะให้ได้ความยาว300เซนติเมตรนะคะแต่สำหรับในคลิปนี้เราจะทำให้ดูแค่50เซนติเมตรนะคะ เราวัดความยาวไปก่อนนะคะ ให้ได้50เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ พอได้50เซนติเมตรแล้วนะคะเราก็พับทบครึ่งของไหมค่ะแบบนี้ค่ะเอาด้านที่เป็น ปลายของ ของเชือกนะคะเอาไว้ข้างหน้านะคะ ได้ที่อยู่ในตัวกลุ่มไหมเอาไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทำเชือกผูกรองเท้านะคะแบบนี้ค่ะต้องวัด ด้านที่เป็นปลายของเชือกนะคะหรือเส้นไหมค่ะให้ได้300เซนติเมตรนะคะหรือประมาณ3เมตรนะคะเพื่อที่เราจะมาถักให้เป็นตัวของเชือก ผูกรองเท้าค่ะ ถักแล้วนะคะจะเหลือความยาวของเชือกผูกรองเท้านะคะประมาณ85เซนติเมตรถึง88เซนติเมตรนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะสาธิตที่50เซนติเมตรนะคะแล้วก็ ทบครึ่งเส้นไหมแบบนี้ค่ะ ค่ะเอาด้านที่ อยู่ในตัวกลุ่มนะคะไว้ข้างบนค่ะส่วนปลายเชือกอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะหยิบเข็มขึ้นมาค่ะจับเข็มให้ถนัดนะคะแล้วก็ แทงเข็มลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่ตัวกึ่งกลางนะคะของที่เราทบไว้นะคะ แล้วก็ ทำปมไหมก่อนนะคะ1หลักค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้ปมไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะให้เราพันขึ้นมาที่หน้าเข็มแบบนี้ค่ะ หยิบเส้นด้านล่างนะคะพันขึ้นมาหน้าเข็มแบบนี้นะคะแล้วใช้เข็มค่ะเกี่ยวเส้นด้านหลังค่ะลอดทั้งสองห่วง มาค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างค่ะพันหน้าเข็มอีกค่ะเอาเข็มเกี่ยวเส้นด้านหลังค่ะ ลอดมาทั้งสองห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเราทำแบบนี้ซ้ำๆกันไปนะคะจน สุดปลายไหมที่เราดึงเอาไว้นะคะ50เซนติเมตรหรือ300เมตรนะคะหรือความยาวที่เราดึงเอาไว้นะคะตามต้องการเลยนะคะที่เราจะนำไปใช้งานค่ะ ถักซ้ำกันแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ดูช้าๆอีกนิดนะคะ เอาเส้นด้านล่างนะคะพันมาหน้าเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้เข็มเกี่ยวเส้นด้านหลังค่ะลอดผ่าน2ห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะถักไปให้สุดความยาวนะคะของ ปลาย เชือกที่เราวัดเอาไว้50เซนตรงนี้นะคะ เราถักมาจนสุดปลายเชือก แล้วนะคะ เรา จะจบ งานด้วย การ ใช้เข็มนะคะรวบทั้งสองเส้นเลยค่ะ รวบเชือกทั้งสองเส้นผ่านมาที่ห่วงนะคะ ค่ะแล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัด ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ส่วนที่เส้นที่เป็นเส้นที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะตัดทิ้งเลยค่ะ เราก็ได้เชือกอเนกประสงค์แบบที่2แล้วนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นโซ่นะคะ เป็นโซ่แบบนี้ค่ะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด4ด้านนะคะค่ะ ตรงนี้นะคะพอเราได้ แล้วนะคะเราก็ใช้ไฟแช็กค่ะมาลนนะคะที่ ปลายของเชือกทั้งสองด้านเลยค่ะ ถ้าเราทำเป็นเชือกผูกรองเท้านะคะเราก็ลนให้ กว้างประมาณ1นิ้วนะคะให้ปลายแข็งกว้างประมาณ1นิ้วค่ะเราจะได้สอดเข้าไปที่รูรองเท้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็เราสามารถใช้เชือกอเนกประสงค์นะคะทำได้ มากกว่านี้อีกนะคะอย่างเช่นเราถักเชือกอเนกประสงค์นะคะให้ได้3เส้นค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้3เส้น แล้วก็ มัดปมเอาไว้ตรง มุมด้านหนึ่งนะคะพอเราได้3เส้นแล้วค่ะเราเอามาถักนะคะเป็นเปียค่ะ เป็นเปียถักผมธรรมดาเนี่ยค่ะถักเป็นเปียนะคะ ถักให้แน่นนะคะเดี๋ยวนี้แค่เราจะสาธิตคร่าวๆให้ดูนะคะ แบบนี้ ค่ะ พอเราได้เป็นเปียแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะเราดึงเปียให้แน่นนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถนำไปทำเป็น หูกระเป๋าก็ได้นะคะหรือเป็นเข็มขัดผูกเอวก็ได้ค่ะ ใส่หัวเข็มขัดสักนิดนึงนะคะหัวแล้วก็ท้ายค่ะก็ทำเป็นเข็มขัดได้หรือไม่ก็ทำตุ้ม ที่ ปลายทั้งสองข้างแล้วเอาไปมัดผูกเอว ได้นะคะค่ะกับอีกแบบนึงค่ะเราถักเส้นเดียวนะคะ เราถักเส้นเดียวเลยแต่ว่าเราต้องใช้เส้น เชือกอเนกประสงค์ที่เราถักเนี่ยยาวสักนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็ ใช้เข็มหัวใหญ่เลยค่ะ หัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ที่เรามีนะคะเราทำถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ธรรมดาค่ะ ค่ะ แล้วก็ดึงโซ่ให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าเชือกอเนกประสงค์ที่เราถักตรงนี้นะคะ จะมีความยืดค่ะ ดึงให้แน่น ตรงนี้นะคะ ถักให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ เราสามารถนำโซ่ที่ได้ตรงนี้ค่ะ ไปทำเป็นหูกระเป๋าได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำเป็น เข็มขัด สายเข็มขัดก็ได้ หรือสายรูดตรงเอวเสื้อก็ได้ค่ะ ก็จะได้ลักษณะของโซ่เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของโซ่เป็นแบบนี้ เราดึงโซ่ให้แน่นนะคะ แล้วเรา จะต้องใช้ความยาวของเชือกอเนกประสงค์ที่เราถักเนี่ย พอสมควรเลยนะคะ กว่าที่เราจะนำไปถักโซ่แล้ว ให้ได้ความยาวของโซ่ที่เราจะนำไปใช้งานค่ะ เราก็ต้องคำนวณความยาวของเชือกอเนกประสงค์ที่เราต้องการถักไว้ด้วยค่ะ เท่านี้เราก็ได้ สาย กระเป๋าสายอเนกประสงค์ของเรา ในการทำงานใน ชิ้นงานของเราได้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปในช่อง Motherscraft ฝีมือแม่นะคะ จะได้รับประโยชน์กลับไปในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวท่านเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ตั้งแต่ ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ ทุกการติดตามที่ท่านได้กดติดตามกด Subscribe เข้ามาค่ะ ท้ายคลิปนี้จากลากันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข นะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานของทุกท่าน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย